ขณะนี้นะครับท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานด้วยครับ ครับ เรียน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีกระผมพันตำรวจโทพีรศักดิ์เจริญพันธ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเปรงขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับ ขณะนี้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับก็ได้เดินทางมาถึงที่ประชุมแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต แนะนำท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมในการเปิดพิธีวันนี้นะครับท่านแรกนะครับ ท่านแรกนะครับท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบ.ตร.ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ ครับท่านที่สองนะครับพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินวชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ ท่านพลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ แล้วขอปรบมือให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์บักบูลนะครับผู้ช่วยผบ.ตร.รักษาราชการแทนเลขาธิการปปส.ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ ครับวันนี้นะครับเป็น พิธีเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับกับผมขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีขึ้นบนเวที เพื่อ รับฟังการกล่าวรายงานและเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและบรรยายพิเศษตามลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ ครับ ขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีวรพจน์ ดิษยบุตร ผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานเรียนเชิญครับ
เรียนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กระผมพลตำรวจตรีวรพจน์ดิษยบุตรผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ในนามของคณะทำงานและผู้เข้ารับการอบรมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลรุ่นที่1ในวันนี้ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดดำเนินโครงการชุดปฏิบัติการ ชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของทางราชการให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค 1 ตำรวจภูธรภาค 2 ตำรวจภูธรภาค 3 ตำรวจภูธรภาค 4 และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จำนวน 348 นาย ซึ่งในการอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการทำงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชุมชนบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ให้ความกรุณาให้เกียรติเปิดโครงการอบรมชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 และบรรยายพิเศษ เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด คณะวิทยากรผู้เข้ารับการฝึกอบรม และผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมมีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลรุ่นที่1ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติด โดยมุ่งเน้นการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน เพื่อปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทย โดยยึดหลักการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย สนับสนุนให้ผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษา อย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง เพื่อเพิ่มจำนวนทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าและคุณภาพให้กลับคืนสู่สังคม พร้อมทั้งใช้มาตรการปราบปรามทางกฎหมายอย่างจริงจัง และเด็ดขาดกับผู้ผลิตและผู้ค้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาล โดยการนำเอากลไกความร่วมมือของชุมชน ตามแนวทางโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด จัดการอบรมเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการขึ้น โดยเบื้องต้นได้ให้ความสำคัญกับตำบลที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุดจำนวน 100 ตำบล โดยในแต่ละชุดปฏิบัติการ จะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานชุมชนยั่งยืน ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข และผู้นำชุมชน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกำลังหลักในการที่จะแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากชุมชนอย่างยั่งยืน นอกเหนือจากความรู้ที่ได้รับการฝึกอบรมแล้ว การที่ท่านทั้งหลายได้มาทำความรู้จักกัน สามารถร่วมกันเป็นเครือข่าย ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะสามารถเป็นพลังสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมกันจัดการอบรมในครั้งนี้ขึ้น และขอให้การฝึกอบรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วก็ผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลรุ่นที่ 1 ณ บัดนี้ พิธีการจบไปแล้วครับ ไม่ต้องนั่งตามระเบียบนะครับ ก็ให้บรรยายพิเศษ ผมขอแค่ 5 นาที 10 นาที พอดีผมมีภารกิจสำคัญครับ เดินสายยิ่งกับไผ่พงศธรอีกครับ ไผ่วันหนึ่งก็ไปสองอีเวนต์ครับ ผมในวันนี้ 3 อีเวนต์แล้วฮะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวสักครู่จะต้องไปของช่อง7สีนะครับ แล้วก็วันนี้เข้าเวรราชองครักษ์ครับ ออกพรุ่งนี้ ตั้งใจไว้นะครับว่าถ้ามีเวลาเยอะๆก็จะมาเล่าประสบผมไม่ได้ใช่นักวิชาการนะครับ แต่สิ่งที่ผมมาพูดมาเล่าให้ท่านฟังนี่คือประสบการณ์จากการทำงานจริงๆนะครับ ผมลงในพื้นที่ที่นั่งคุยกับทางด้านพี่ๆแล้วก็วิทยากร ต้องขอบคุณพี่หลวงนะพี่หลวงเนี่ยทำโครงการเนี่ย มาตั้งแต่ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ผมอยู่กับพี่หลวงมา พี่หลวงเก่งมาก แกเอาเงินอบตอบจมาได้เยอะมากๆเนี่ยเก่งมากครับทำอะไร <laughs> แล้วแต่สำคัญที่เงินครับล้อหมุนต้องได้ตังค์ครับพวกเราล้อหมุนต้องได้ตังค์ครับไม่ใช่ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะพี่ไม่เอานะพี่ครับผมขอตังค์ให้น้องๆได้ทำงานนี่คือสิ่งที่พี่หลวงรู้ปัญหาในการทำงานของพวกเรา สั่งตังไม่จ่ายเนี่ยเยอะครับแต่ thank you ขอบคุณเนี่ยต่อไปไม่มีแล้วครับเรามีพี่หลวงผมสบายใจได้นะมีท่านนายก ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ผมนำเรียนไม่ใช่ไม่ได้อะไร ผมเคยเจอท่านนายกมาก่อนที่ท่านจะรับตำแหน่งเนี่ย ผมเคยคุยกันเรื่องนี้เรื่องยาเสพติดเรื่องคนคุ้มคลั่งเนี่ยครับ คุ้มคลั่งเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยเกิดจากยาเสพติดมาก่อนทั้งนั้น แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นจิตเวช ใน เคสของหนองบัวลำพู ผมถามว่า10ตำรวจโท10ตำรวจเอกจำชื่อใครจำชื่อได้ยกมือดิยกมือใครจำชื่อได้ฮะ ยกมือ ออกมา เอาตังมาตังมา เอาตังมา มา พัน ไม่ข้างล่างก็ได้ไม่ต้องหรอกพี่โอ้ยขอบคุณมากครับ เยี่ยมมาก <laughs> นี่รูปนี้รับเงินจากผบ.นะครับเดี๋ยวเอาไปติดข้างฝาเลย <laughs> ขอบคุณมาก เด็กเสียชีวิต22คนครับ22คนเด็กที่อยู่ในเรือนนอนมีทั้งหมด23คนเสียชีวิต22คนครับ คนหนึ่งไม่เสียชีวิต เพราะอะไรรู้ไหม ใครตอบได้ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกพี่ผมตอนนี้ไม่ใช่ผบ.นะครับต้องเข้าใจตอนนี้ผมเป็นวิทยากร ไม่มีพลเอกตรงนี้นะครับ นอนหลับคือนอนหลับทุกคนแหละครับนอนหลับทุกคนครับ แต่เด็กคนนี้คุมโปงครับ ใช่ไหม <laughs> จะเอาตังค์อะดิพอมีรางวัลเนี่ยรีบตอบเลยนะ <laughs> ครับผู้หญิงเนี่ยนะผมจะไม่ให้รางวัลอะไรเลยผมจะมี voucher ไปโบะหน้าโกนเด้งดึงฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยผู้หญิงชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะตอบกันหน้าดูเลย โทรศัพท์มือถือท่านถือไว้เลยเดี๋ยวมีคำถาม แต่เสียดายเวลาน้อยครับผู้ชายไม่ต้องห่วงเลยพวกตำรวจผู้ชายผมมีบัตรอาบน้ำฟรี5ชั่วโมงครับ สบายเลยครับ ฟาร์มจระเข้สามพรานท่านเลือกเอาเลยไซส์ไหนครับไปได้ เด็กเสียชีวิต22คน ผมขอชื่อเล่นเด็กคนหนึ่งใครรู้บ้าง ไม่รู้ครับ อันนี้ผมให้5 ซองเลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป5 ซองครับ ไม่รู้ครับ แปลกไหม เห็นไหม เราจำปัญญาได้ครับ แต่เราไม่ได้จำคนเสียชีวิตเลย มันคือหลักมันคือ active shooter นั่นแหละนะครับ เพราะการให้สื่อผมถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียนี่คือสำคัญเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบบอกว่าเราโครงการเราจะสำเร็จลุล่วงได้ เมื่อก่อนเราใช้ 4M Manpower Material Management Money ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้จะสำเร็จได้มีเดียครับที่เราจะต้องทำโลกโซเชียลให้ข้อมูลเข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลให้คนได้เห็นว่าเราทำอะไรกัน นี่คือสิ่งก็เป็น 5M ไปแล้ว เพราะเราเสพสื่อโซเชียลมาก เสพมีเดียมาก คนคลุ้มคลั่งหรือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวนี้ไม่ยิงตัวตายแล้วครับ เมื่อก่อนนะโรคซึมเศร้าก็ยิงตัวตายตุ้ม ผมต่อศักดิ์ผมเครียดมากเลยผมยิงตัวตายตุ้ม หรือมีคนมาบูลลี่ผมชักปืนยิงตุ้มกลายเป็นฆาตกรรม อันแรกรากเหง้าคือการ ยิงตัวตายรากเหง้าที่2คือการฆาตกรรมรากเหง้าที่3คือในนี้อาจจะมีคนที่ลักษณะอย่างนั้นก็ได้หรือในนี้อาจจะมีคนที่เสพยาก็ได้ลอง <coughs> เอาเครื่องมือประกอบมาอาจจะเจอม่วงในนี้ก็ได้ แล้วคนพวกนี้ครับมันคือปีศาจที่พร้อมที่จะเป็นแบบปัญญา เพราะมันไม่สามารถ control ตัวเองได้ปัญหาคนคลุ้มคลั่งเนี่ยเกิดจากปัญหายาเสพติดเป็นพื้นฐานเลย ผมบอกให้เรามานั่งตามจับตามบำบัดเนี่ยเมื่อกี้ผมให้มอตโต้ไปคำหนึ่งพี่เขาชอบมากเลย เรายอมเสียเวลาไปป้อนยา ดีกว่าต้องเสียเวลาแบกไม้งามไประงับเหตุ ตำรวจเนี่ยผมยอมขี่มอเตอร์ไซค์ไปนายเพื่อจะไประงับเพื่อไปป้อนยาถ้าไม่นั้นนะพวกผมต้องบอกแบกไม้งามไประงับเหตุอ่ะ คือพอมันคลุ้มคลั่งไม่กินยามันก็คลุ้มคลั่ง นะครับโลกโซเชียลกำลังสร้างปีศาจในลักษณะของปัญญาแบบนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนร้าย คนร้ายโอ้โดนนู่นคนนั้นโดนกดดันโอ้โดนแต่หารู้ไหมนั่นคือ ฆาตกรที่ฆ่าเด็ก22คนผมถึงบอกว่าการให้ความสำคัญกับการให้ข่าวเนี่ยเดี๋ยวนี้น้องๆนักข่าวรู้แล้วครับ ที่จะไม่เสนอข่าวในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมสยามพารากอน2 วันจบเลย สำคัญคือเราทำความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชน ว่าเคสอย่างเงี้ยมันจะเกิดการก๊อปปี้เคส หรือการลอกเลียนแบบแล้วพวกนี้ก็เสพคนร้ายก็เหมือนกันคนคลุ้มคลั่งคนเป็นจิตเวชก็ดูหนังเสพในโลกโซเชียลเหมือนกันแล้วมันก็อยู่ในหัวสมองมันถึงเวลาวันนี้พอมันยิงเด็กตาย22คนคนตาย36คนในวันนั้นทุกคนจำชื่อปัญญาได้ถูกไหมครับแต่จำชื่อเด็กไม่ได้สักคนนึงงั้นขอตังค์คืนเมื่อกี้เนี่ยเอาไปเจอชื่อจำชื่อคนร้าย แซวเล่นนะครับนะ แล้วเรามาแก้ปัญหาปลายเหตุครับทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ยพอคุ้มข้างก็แบกไม้งามไปไม้งามก็ถือไป3อัน ประกอบกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วที่จะใช้ไม้งาม6คนครับสายตรวจโรงพักมีถึงกับพี่ถามหน่อยถึงกับทุกวันนี้ แค่จัดได้2สายก็ดีใจตายแล้ว ป่วยคนเหลือสายครึ่ง3คน พอที่ไหน ซื้อปืนอีกปืนไฟฟ้าอีกสัก1,000 กระบอกก็ไม่พอหรอกครับ ปัญหายาเสพติดจะเกิดขึ้นเพราะครอบครัวเราไม่เข้มแข็งทำไมครอบครัวลูกผมไม่ติดยาทำไมลูกท่านไม่ติดยาเพราะท่านดูแลเด็กดี ชุมชนบ้านท่านเข้มแข็ง นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุท่านคือตัวจักรสำคัญนะครับ แต่อะไรจะให้จักรหมุนพี่หลวงนี่คือสิ่งสำคัญผมบรรยายได้พี่ ผมบอกกับท่านนายกว่า76จังหวัดจะมีจังหวัดไหนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเราเองพื้นที่ที่จะลง ไปทำกันจริงๆอ่ะ หัวโทนเนี่ยผมเป็นคนนำเรียนท่านนายกบอกท่านลองไปดูหัวโทน ไล่ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนายอำเภอ โรงพักคุณหมอทำแอปพลิเคชันเก่งมากเลยคุณหมอยังหนุ่มๆอยู่โรงพยาบาลใครมาจากร้อยเอ็ดมั่ง หัวโทนมาใช่ไหมนี่ต้องชื่นชมแล้วโดนย้ายไหมทุกวันนี้พอทำดีโดนย้ายทุกทีเลยผมงงมากตำรวจพี่ลานดูด้วยนะทำไมพี่ลานไม่ใช่ย้าย นะตำรวจทำดีต้องได้ขึ้นนะครับคือจำหน้าได้ครับแต่จำชื่อไม่ได้ทีหลังบอกแล้วรายงานชื่อด้วยบอกแต่ชื่อเล่นอย่างเดียวพอถึงเวลาทำบัญชีเขาไม่รู้ชื่อเล่นนะครับ ไม่ได้ใช้ชื่อเล่น นะ นี่แหละจะมีสักกี่ผู้ว่าจะมีสักกี่นายอำเภอที่ลงไปทำจริงๆคุณหมอเนี่ยทุ่มเทมากเลยสาธารณสุขเนี่ยเขาเรียกอะไรนะที่อนามัยลงไปดูแลเขาทำเป็นทีมจริงๆครับ แล้ว76จังหวัดจะมีสักกี่จังหวัดที่เป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่พวกเราเหนื่อยครับ กำลังพลก็มีเท่านี้ทำกำลังพลน้อยให้เป็นกำลังพลมากงบประมาณฝ่ายปกครองกระทรวงสาธารณสุขตำรวจ ผมไปที่มุกดาหารน่ะคุณหมอกับพยาบาล มาเล่าให้ฟังเลยพอคุ้มข้างปั๊บ ไม่รู้จะทำยังไงต้องเรียกตำรวจมาครับพยาบาลโดนคนคุ้มข้างกระโดดถีบซี่โครงหัก2ซี่ ท่านไม่มียุทธวิธีหรอกครับ เอาเขาไปบำบัดแล้วไปบำบัดที่ไหนเรามีห้องควบคุมที่มันเป็นความมั่นคงไหมมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถเข้าไประงับเวลาเขาคุ้มข้างคือเขาเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยจะให้คุณหมอไปอ่ะคุณหมอก็อาวุธก็มีแค่เข็มฉีดยา นะพยาบาลจะมีอะไรอ่ะยุทธวิธีไม่มีต้องไปเอาจากฝ่ายปกครองปภ.มาช่วยครับ นี่คือทีมครับเขาถึงทั้งให้ท่านเนี่ยเป็นทีมครับ ใช่ไหมชุดปฏิบัติการมันต้องรวมกันตำรวจทำคนเดียวไม่ได้ฝ่ายปกครองทำคนเดียวไม่ได้สาธารณสุขทำหน่วยเดียวไม่ได้วันนี้ถึงเกิด ชุดอย่างนี้ขึ้นมาเพราะเห็นความสำคัญจริงๆนี่ไม่ใช่คือการไปเอาไม้งามคอยระงับเหตุครับเรากำลังแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือเรื่องของยาเสพติด หลังจากส่งเขากลับไปชุมชนแล้วเนี่ย พวกท่านก็คือแรงสำคัญที่จะไม่ให้มีกำแพงในหมู่บ้านครับ บำบัดเสร็จแล้วเข้าไปปุ๊บมีกำแพงคนในหมู่บ้านนี่มันติดยาเสพติดไม่มีใครอยากสุงสิงกับมันไม่เคยอยากยุ่งเลยนี่มันนั่นมันเป็นกำแพงกั้นเขาครับที่สุดไอ้นี่ก็กลับมาสู่กระบวนการบำบัดเริ่มต้นใหม่เพราะสังคมไม่เปิดรับเขาชุมชนไม่เปิดรับครับท่านคือเฟืองจักร สำคัญที่จะทำให้โครงการนี้มันหมุนกลับไปที่ต้นแล้วไปแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่คือการเอาไม้งามไปรอระงับเหตุ ท่านคือส่วนสำคัญที่สุด ไม่ใช่เอางานไปเพิ่มนะลูกตำรวจเนี่ยมาอีกแล้วเอางานไหมกูแล้ว จะเซ็งเลยไม่เอายังไงทำหน้าที่แต่เราทำกำลังพลน้อย พี่เป็นฐานะผู้บังคับบัญชาพี่เห็นว่าไม่ใช่เอางานไปเพิ่ม งานไปต้องไปพร้อมงบประมาณนะพี่หลวงอยู่พี่หลวงจะรู้พี่หลวงเนี่ยเอาเงินมาเยอะตอนอยู่ภาค3เอาเงินอบตอบจท่านไหนที่มาเอามา support ทีมพวกนี้นี่คือขวัญกำลังใจครับ แล้วทำไปแล้วต้องเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยผมหลายคนที่ช่วยรองผู้การเอากลับมาตอนย้ายเขา ผู้กำกับย้ายเขาทำโครงการมาอย่างดีเลยถึงเวลาจำชื่อไม่ได้ไม่เอาเอาย้ายกลับมาหมดเลยทีหลังรายงานตัวต้องเอาชื่อจริงด้วยนะชื่อเล่นไม่เอานะครับ ฝากด้วยนะพวกเราคือสิ่งสำคัญพี่มาเป็นกำลังใจให้หัวมาท้ายก็จะไปด้วยกันแล้วพี่จะลงไปเยี่ยมนะครับพอดีมีภารกิจ เยอะเหมือนจำเป็นที่จะต้องไปแล้วก็ว่ามีโอกาสในรุ่นต่อๆไปก็จะมาเปิดให้ครับพี่หลวงทุกๆรุ่นนะครับนะบัตรอาบน้ำฟรียังไม่ลืมนะยังมีให้นะ ครับขอบคุณมากนะขอบคุณพวกเราทุกคนครับที่มาครับ
ท่าน
ท่านรองผู้บัญชาการจะมอบกระเป๋าครับนายครับให้ทุกคนมีเวลาถ่ายรูป
ครับขอเชิญท่าน ผู้มีเกียรติครับร่วมถ่ายรูปกับท่านประธานครับ ทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับมีของที่ระลึกมากับท่านผบ.ตร.ครับเชิญครับ ขอเชิญวิทยากรต้นแบบนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งนี้เลยนั่งนี้เลย
อันนี้เป็น กระเป๋านะครับกระเป๋าชุมชนนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เชิญท่านผู้มีเกียรติขอข้างบนก่อนภาพหนึ่งก่อนครับแป๊บเดียว
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
ด้านล่างเลยใช่ไหม
ได้เลย
เชิญท่านประธานครับท่านผบ.ครับเชิญด้านล่างครับท่านผู้มีเกียรติครับเชิญด้านหน้านะครับ ในที่ประชุมยืนขึ้นครับยืนขึ้นครับ
เฉพาะ6แถวครับขออนุญาตนิดนึงแถวหน้านั่งลงครับจะได้เห็นครับ
แถวหน้านั่งลง
6แถวหลังยืนขึ้นครับจะได้เห็น
ท่านประธานอยู่ตรงกลางครับท่านวิทยากรอยู่ทางขวานะครับท่านผู้เกียรติอยู่ทางซ้ายครับเชิญครับ เชิญตากล้องด้านบนเวทีครับ
เห็นหมดเห็นหมดครับเห็นหมด
บังไหมบัง
6แถวหลังครับยืนช่วยยืนนิดนึงจะได้เห็นกันทุกคนครับ เฉพาะ6แถวหลังครับ
ซ้ายครับ ท่าแรกนะครับ ยิ้มนะครับ บังไหมครับ บังไหมครับ ไม่บัง ยืนดีกว่าครับ บังครับ บังครับ ยืนหมดเลย ครับ 1 2 3 ยิ้มครับ ยิ้มครับ ขอท่าพิเศษครับ ชุมชนยั่งยืนครับ โลโก้ชุมชนยั่งยืนของท่านครับ ครับ 1 2 3 ครับ ชุมชนยั่งยืนครับ ท่าสุดท้ายครับ ขอมือขวาครับ มือขวานะครับ เฮ้ดังๆพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่าน ต่อศักดิ์สุวิมลนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่าน ประธานในพิธีนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับพลตำรวจโทสำราญนวลมาพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินวชัยพลตำรวจตรีทินกรรังมาศนะครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยครับ